ประชาชนลาวจะใช้ภาษาลาวเป็นภาษาราชการ ซึ่งเป็นภาษาที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับภาษาทางภาคอีสานของไทยเป็นอย่างมาก รวมทั้งระบบการเขียนในภาษาลาวที่ใช้สัญลักษณ์แทนพยัญชนะ และตามด้วยสระที่อยู่ด้านหน้า ด้านหลัง บน และล่างของพยัญชนะ ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นอีกลักษณะสำคัญที่คล้ายกับภาษาไทยเช่นเดียวกันครับ ในการเดินทางมายังแขวงสะหวันนะเขตในครั้งนี้ ทีมงานมีโอกาสได้พบกับนายประสิทธิ์วิริยะยุทธมา ผู้ซึ่งเป็นนักลงทุนชาวไทยที่เข้ามาทำธุรกิจ และเปิดศูนย์จำหน่ายสินค้าโอดอปหรือสินค้าหนึ่งเมืองหนึ่งผลิตภัณฑ์ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
คือตอนนี้เราก็ในเมื่อเรามาอยู่นี้หลายปีแล้วเราก็เห็นเพราะว่าทางนี้ก็ อยากไปเรียนรู้ฝั่งไทยเรื่องการทำสินค้าโอท็อปนะ ไปเรียนรู้แล้วมาอบรมแล้วก็ชาวบ้านในท้องถิ่นหมู่บ้านนี้มี มีความสามารถในเรื่องของการจัดสารมีความ รู้เรื่องของนั้นแต่ขาดเรื่องของการตลาดเมื่อขาดเรื่องการตลาดแล้วให้เรามาช่วยในเรื่องของการทำสินค้าเรื่องของโอดอปนะฮะทางฝั่งลาวก็เรียกว่าโอดอปก็คือหนึ่งเมืองหนึ่งผลิตภัณฑ์ นะเราก็เลยได้ได้เปิดร้าน ขึ้นมา เปิดร้านโอดอปขึ้นมาโดยรวบรวมไอ้พวกงานหัตถกรรมของแต่ละแขวง นะตอนนี้เรารวบรวมเข้ามาแล้วสิบแขวง เอาเข้ามามาอยู่ในร้านนะฮะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมอาชีพด้วยเพื่อป้องกันแล้วก็ เพื่อให้ชาวบ้านในท้องถิ่นมีงานทำไม่ต้องโยกย้ายไปขายแรงงานนะฮะมันก็เป็นช่วยช่วยเหลือเขาส่วนหนึ่งฮะเพราะว่า เพราะว่ายามว่างเราก็เพราะว่าเราไปซื้อคุกคีกับกลุ่มเกษตรกรอยู่แล้วนะว่า เราได้เห็นพบเห็นว่าในชาวบ้านเนี่ยมีฝีไม้ลายมือในการ ทำงานพวกนี้พอสมควรนะ ตอนนี้เราเพิ่งเปิดได้ประมาณเกือบสี่เดือนก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างจะดีนะเพราะว่าแต่ก่อนนักท่องเที่ยวไทยเข้ามาทางลาวเนี่ย มาอยากซื้อของที่ระลึก นะจากฝั่งลาวแต่ไม่มีแหล่งรับไม่รู้จะไปซื้อตรงจุดไหนนะ ก็ทางฝั่งลาวมันก็กลายเป็นของที่มาจากต่างประเทศมากกว่าของตัวเองไม่มีร้านที่จะขายเป็น เราก็ได้รับเกียรติแล้วก็ได้เข้ามาในเรื่องของการทำร้านที่จะ ช่วยเขาในเรื่องของเป็นแหล่งจำหน่ายนะ
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเริ่มเล็งเห็นและให้ความสำคัญกับการผลิตสินค้าที่ใช้ความเชี่ยวชาญของเฉพาะท้องถิ่นโดยหลังจากที่ได้ศึกษาและเล็งเห็นถึงความสำเร็จจากโครงการ โอ วอป ในประเทศญี่ปุ่น และสินค้า โอท็อป ในประเทศไทยทำให้สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพบโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในโครงการสินค้า โอดอป หรือ One District One Product และหนึ่งในสินค้า โอดอป ที่มีชื่อเสียงในแขวงสะหวันนะเขตนั่นคือผ้าฝ้ายที่ย้อมโดยวิธีทางธรรมชาติ ซึ่งใช้วัตถุดิบคือฝ้ายดิบที่ได้มาจากชาวบ้านเมืองปากเซ นำมาต้มกับวัตถุดิบย้อมชนิดต่างๆให้ออกมาเป็นสีสันอันหลากหลาย และต้องใช้เวลากว่าสามอาทิตย์เพื่อให้ไดผ้าฝ้ายเต็มผืนขนาดสามสิบเมตรก่อให้เกิดการกระจายรายได้ไปยังส่วนต่างๆทั้งผู้ปลูกผู้ผลิตและผู้จำหน่ายสินค้า